สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะฮะ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานนะ ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ชุดสีเดิมสวยนะครับผม เป็นสีเทาดำตัดเขียวเหลืองนะฮะ ริ้วรอยน้อยมาก ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ เครื่องยนต์เงียบๆเลย สวยใสสะอาดนะครับ ท่อเดิม สภาพดีเลยนะครับคันนี้ดูเลขไมล์กัน คันนี้วิ่งมา สามหมื่นห้าพัน โลนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเงียบมาก ใครซื้อไปก็เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรด้านบนนะครับ มาได้เลยครับ